สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ The Angel Card Reading ก็กลับมาแล้วนะคะ ก็มาต่อกันที่สำหรับชาวคนโสดราศีเมถุนนะคะ ภายในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับชาวคนโสด The Angel Card Reading ก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ ให้กับชาวราศีเมถุนเพื่อในการสับไพ่แล้วก็หยิบไพ่เลือกไพ่ขึ้นมาแล้วก็เรียงตาม เขาเรียกว่า Celtic Cross นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่บทสรุปแต่ว่าเผอิญว่ากล้องไปไม่ถึงนะคะ ขอวางไว้ตรงนี้แล้วกัน การอ่านดวงนะคะ ดวงคนโสด ซึ่งไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใคร เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีใกล้เคียงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ อยากให้เพื่อนชาวราศีเมถุนเนี่ยช่วยกันนะคะ แบบว่าไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องคิดมากนะคะ หากไม่ดีก็แค่ไม่ต้องเก็บมาคิด หากสิ่งดีๆเราก็ลองเอามาปรับเอามาใช้หรือนำมาเป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ ไพ่ที่ The ที่เลือกมาก็ไพ่ใบแรกเลยนะคะ เป็น The Magician The Magician เนี่ยจะเป็นตัวแทนของตัวธาตุทั้งสี่เลย จะสังเกตเห็นว่ามีถ้วย มีเหรียญ มีดาบ มีไม้คทา ซึ่งปกติไพ่เราเนี่ยก็มีทั้งดาบ ทั้งไม้ ทั้งเหรียญ ทั้งถ้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่แล้ว ก็คือตัวนี้เป็นตัวแทน ก็จะเป็นคนที่ในความรู้สึกตอนนี้ก็จะเป็นคนที่อารมณ์แบบอ่อนไหว อารมณ์เหมือนแบบว่าเงาเงาอยากมีใครสักคน อารมณ์แบบเหมือนแบบว่าอยู่คนเดียวมานานแล้ว เจอความรักที่ย่ำแย่ก็มาค่อนข้างเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนแบบอยากอยากรู้สึกว่าอยากมีใครสักคนบ้างอะไรประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆชาวคนโสดเมถุนเนี่ยรู้สึกอย่างนี้บ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบตอนนี้ต้องการใครสักคนอยากมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเหมือนแบบงานก็มีงานประจำทำแล้วมีเงินเดือนดีแล้วทุกอย่างมีแล้วอย่างเดียวที่มีก็คือความรักที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเคยมีคนรักมาก่อน เคยพบเจอกับบุคคลที่มีแฟนมาก่อนแล้ว หรือคนที่เข้ามาบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีแฟนแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะมีปัญหากันอยู่หรือเปล่าที่ผ่านมาไม่แน่ใจ เหมือนไพ่ใบเนี้ยมันบอกว่าตัวของชาวราศีเมถุนเอง อาจจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตอีกที่ไม่ใช่แฟนตัวเองหรือเปล่า เป็น The Lover The Lover นี่ก็เป็นเหมือนกับว่ามีมือที่สามนะคะมาทำให้กับให้ให้ชีวิตของชาวราศีเมถุนกับแฟนเองเนี่ยมีปัญหามีระหองระแหง ต้องมีการเหมือนแบบเคลียร์กันรอระยะเวลาให้แบบว่าให้ปัญหานี้มันจบไป คือไม่สามารถแก้ไขกันได้ ไม่สามารถพูดคุยกันได้ มันทำให้ความรู้สึกของทั้งชาวราศีเมถุนกับคนรักเนี่ยคือมีปัญหากัน สิ่งที่ทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยหายไปจากความรู้สึกเนี่ยได้ก็คือ รอเวลาอย่างเดียวเลยค่ะ เวลาจะช่วยเยียวยาจิตใจ หรืออาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าก็ได้นะคะ คนที่มีบุคคลอื่นเข้ามาเข้ามาในสัมพันธ์ อาจจะไม่ใช่ชาวราศีเมถุนก็ได้ อาจจะเป็นตัวของแฟน หรือของคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่หรือเปล่าคะ ชาวคนโสด โสดที่จะไม่ใช่ไม่ใช่โสดสนิท ไม่ใช่อ่า คนที่แบบเหมือนไม่มีใครเลยนะคะ เหมือนประมาณว่ามีคนรักอยู่แล้ว แล้วที่ผ่านมาเหมือนเกิดอะไรขึ้นสักอย่างในระหว่าง ความรู้สึกของกันและกันเหมือนใครบางคน มีความรักที่มีบุคคลอื่นแทรกเข้ามา เหมือนจิตใจโลเล เหมือนแบบ กำลังเหมือนแบบ โศกเศร้าเสียใจ หันหลังให้กันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆเป็นเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ อย่างคนโสดเนี่ย คนโสดก็คนโสดที่โสดสนิทเลยนะคะ เขาก็มองแค่ว่า เขาเนี่ยต้องการใครสักคนที่เข้ามาในชีวิต เพราะว่าเหมือนเขาแบบที่ผ่านมาเนี่ยเขาเจอแต่เรื่องเหมือนแบบว่า เหมือนแบบ ไม่ค่อยสมหวังนะคะ ไม่ค่อยสมหวังกับความรักสักเท่าไหร่ จริงๆมีคนรักเข้ามานะคะ มีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมถุนนะคะ แต่เหมือนชาวราศีเมถุนน่ะ เหมือนแบบ ไม่ ไม่ได้มอง ไม่ได้มองบุคคลที่เข้ามาหาน่ะ เหมือน เหมือนความรู้สึกเหมือนกับว่ารักคนที่เขาไม่รักเรา แต่คนที่เขารักเรา ชาวราศีเมถุนกลับไม่รัก เหมือนแบบไปออกไปแอบส่องใคร ไปแอบรักใคร ที่เขามีเจ้าของแล้ว ที่เขาเหมือนแบบว่า ที่เขาไม่สามารถให้กับให้หัวใจกับชาวราศีเมถุนได้นะคะ แบบเนี้ย เนี่ยเหมือนแบบสถานการณ์คือเหมือนชาวราศีชาวราศีเมถุนเองเนี่ยมีคู่แข่ง น่าจะเป็นไวเวอร์ซ่านะคะ ถ้าไม่ใช่ชาวราศีเมถุนก็ต้องเป็นคนรัก ที่เขามีตัวเลือกอีกตัว เหมือนเขาก็ยังเหมือนแบบยืนกอดคาถาตัวนี้อยู่เหมือนแบบเขาก็ไม่ได้ปล่อย ไม่ได้ปล่อยชาวราศีเมถุนนะคะ ก็ยังกอดกอดไว้อยู่ยังรัก ยังมีความห่วงใย ยังมีคงยังคงมีความหึงหวงในความรู้สึกเนี้ย นี่คือของฉัน แต่ก็ยังมีความลังเลว่า มีตัวเลือก ยังมองคนอื่น ยังมีสิ่งอื่นให้เลือก เหมือนเขายังไม่มีความมั่นใจนะคะ เพื่อนๆ ตัวเนี้ย เนี่ย อย่างตัวเพื่อนเองเหมือนกันน่ะ หรือเพราะหรือเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ เพื่อนๆเนี่ย กับคนเนี้ย คนเนี้ยมีใครแล้วหรือเปล่า ในชีวิตเขา เหมือนเพื่อนๆน่ะกำลังมองว่าแบบ เฝ้ารอคอยเขาคอยส่องเขาตลอดเวลาเลย เนี่ยเหมือนแบบเฝ้ารอเขาเฝ้ามองแต่เขาอย่างเดียวเลยอะ เหมือนออกจากตรงจุดเดิมไม่ได้ออกจากความรู้สึกนี้ไม่ได้ความรู้สึกเหมือนแบบเฝ้ารอแต่คนเดิม เฝ้ารอแต่คนคนนั้นทั้งๆจริงๆอะเพื่อนๆมีตัวเลือกอะมีคนอื่นอะ มีคนอื่นที่ที่จะเข้ามาน่ะ แต่เพื่อนๆก็เหมือนแบบ ยังเก็บยังเก็บบุคคลคนนี้ไว้อะคือไม่มองอีกคนอะที่เขารออยู่อย่างเงี้ยสองถ้วยอยู่ด้านหลังอะเพื่อนๆมีนะเพื่อนๆเป็นคนมีเสน่ห์นะ ออกจะเจ้าชู้นิดๆป่ะชาวราศีเมถุนน่ะเหมือนแบบเจ้าชู้นิดๆเหมือนแบบต่างคนก็ต่างเหมือนแบบว่า อาจจะเป็นด้วยความที่โสดอะ เขาก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนกับเพื่อนๆหรือเปล่าเหมือนเขาก็มีตัวเลือกของเขาเพื่อนๆก็เลยเหมือนจะมีตัวเลือกบ้างแต่ถึงแม้ทั้งสองคนมีตัวเลือกก็จริงแต่เหมือนแบบยังยังคงคิดถึงบุคคลที่เรายังคบอยู่อะไม่สามารถที่จะตัดใจจากเขาได้อะยังวนเวียนอยู่กับความคิดยังเฝ้ารอที่เขาจะกลับมานะคะเหมือนแบบอย่างเนี้ยจริงๆมีมีคนอีกคนนะคะที่เขาเหมือนแบบจะ support กับเพื่อนๆอะชาวคนโสดอะ มีคนที่คอยจะ support มีคนที่คอยจะหนุนหลังซึ่งเขาพร้อมอ่ะพร้อมที่จะให้เพื่อนๆอ่ะ แต่เหมือนเพื่อนๆแบบ ไม่โอเคไม่เอา ฉันไม่อยากได้คนนี้คนนี้พร้อมที่จะให้เพื่อนๆลองตัดสินใจดูอีกทีไหมคะ เนี่ย คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างอ่า เป็นเป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่อ่า ที่ยินดีที่จะรับฟังความรู้สึกของเพื่อนๆยินดีที่จะให้ความรู้สึกให้มิตรให้ความรู้สึกที่ดีอ่ะคนนี้ค่ะ เหมือนแบบเขาคอยที่จะ support เพื่อนๆน่ะแต่เพื่อนๆก็เหมือนแบบว่ายังลังเล ยังลังเลยังคิดอยู่ว่าแค่แบบว่า ฉันต้องการคนนี้ฉันไม่อยากไปไหนฉันคอยส่องเขาตลอดเวลาคนที่รัก กลับไม่รัก คนที่ เขาไม่ได้ใส่ใจเรา เพื่อนๆกลับ เฝ้ามองเขาอยู่แบบนั้น เฝ้ารอเขาอยู่แบบนั้น เหมือนแบบ ฉันไม่ต้องการใครแล้วอ่ะฉันต้องการแค่คนเนี้ย อาจจะเป็นเพราะคนเนี้ยเขาเป็นคนที่มีฐานะดีไหมคะเพื่อนๆเป็นคนที่มีฐานะดีเป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่มอบความสุขให้เพื่อนๆ เหมือนถึง support เพื่อนๆได้มากมายหรือเปล่าคะคนเนี้ยเพื่อนๆถึงแบบว่า คอยมองคอยรอเขาอยู่ตลอดเวลาไม่สามารถที่จะออกจากจุดเดิมนี้ได้เหมือนเขาเป็น เป็นแบ็คหลังให้เพื่อนๆนะไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรไม่ว่าเพื่อนๆจะ มีอารมณ์อะไรยังไงแต่คนนี้เขาก็เหมือนแบบอยู่เคียงข้างเพื่อนๆได้แต่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้แต่อาจจะคอยเหมือนแบบ คอยคุยคอยโทรหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเหมือนไม่ค่อยชัดเจนอะความสัมพันธ์อะ คนโสดไม่ชัดเจนไหมคะที่เข้ามาดู The Angel Card Reading เนี่ยค่ะเนี่ยบอกบอกมาหน่อยสิ มันเหมือนคนเนี้ยเหมือนเขาพร้อมให้อ่ะเหมือนเขามีความรักเขารักเพื่อนๆนะคะรักเพื่อนๆชาวราศีเมถุนเลย เนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วในเดือนมีนาคมที่ถึงคนโสดมีสิทธิ์นะคะมีสิทธิ์ที่เจอคนใหม่นะคนเนี้ยเขาพร้อมที่จะเขาถึงแม้คนเนี้ยจะสู้คนเนี้ยไม่ได้คนเนี้ยเหมือนเขามีทุกอย่าง เขามีฐานะที่ดีกว่าเขามีความ เพียบพร้อมกว่าเขามีอะไรที่สามารถให้กับเพื่อนๆได้มากกว่า เหมือนคนเนี้ย เขาแบบ ยังมีไม่พอถ้าเทียบกับตำแหน่งคนนี้อาจจะเป็น เอ็ม ดี คนนี้อาจจะเป็นแค่ผู้จัดการเป็น General อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นประมาณนี้ค่ะเหมือนแบบ คนหนึ่งก็หน้าตาดีหล่อเหลาแต่ตำแหน่งงานยังไม่สูงเงินเดือนยังไม่เยอะเพื่อนๆก็มองแบบเออเลือกไว้ก่อนเหมือนเป็น choice อะค่ะ เหมือนเป็น choice อะคนนี้ก็ไม่ปล่อยใช่ป่ะเนี่ย อีกคนก็ก็คิดเหมือนกันอะว่าเขาจะว่าเราจะโอเคไหมอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยกอดไว้แน่นเลย อาจจะเป็น vice versa ก็ได้นะคะอาจจะไม่ใช่เพื่อนๆก็ได้ หรือเพื่อนๆที่เข้ามาดูอ้ำเนี่ยเจ้าชู้หรือเปล่า เนี่ยไพ่ The Lover ไพ่ The Lover มันก็เทียบกับไพ่ เจ็ดถ้วย Seven of Cups Seven of Cups เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบคนที่มีเสน่ห์คนที่มีแฟนหลายคน The Lover เช่นกันก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีเอ่อ มี มีใครหลายคนในหัวใจอะ่ะ คือไม่ได้ไม่ได้รักชอบพอคนเดียวอะ่ะ คนนี้ก็ชอบคนนี้ก็ถูกใจประมาณนี้ค่ะเหมือนแบบคิวปิดเนี่ยทำมือเหมือนแบบเห็นไหมคะ ที่แบบให้สองคนเนี้ยมาเจอกัน ฝั่งเนี้ยก็เป็นฝั่งที่แบบมีงูเห็นปะ ฝั่งเนี้ยก็เป็นฝั่งเหมือนแบบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยที่จะมอบให้อะแต่ฝั่งที่มีงูเนี่ยผู้หญิงเนี่ยคือเหมือนเขาเป็นอารมณ์ที่แปรปรวนนะคะฝั่งเนี้ยจะสังเกตเห็นไหมจะมีงูงูตัวเนี้ยหากใครเคยอ่า ได้ยินในเรื่องของ Adam and Eve ถ้าสมัยก่อนเนาะเราอ่านคัมภีร์ไบเบิลอ่ะก็จะรู้ว่างูตัวนี้แหละเป็นคนชักใยให้ให้ผู้หญิงอ่ะเป็นคนเด็ด แอปเปิลกิน ทั้งๆที่ผู้ชายคนนี้ห้ามผู้ชายคนนี้ห้ามเพราะคนนี้เป็นคนดีสิ่งที่เขาอยากให้เนี่ยกินต้นนี้ไหมเอาดอกไม้ดอกนี้ไหมแทนสิ่งนี้แต่ผู้หญิงคนนี้เหมือนแบบว่าไม่ฉันไม่เอาฉันอยากชิมเพราะว่างูบอกว่ามีรสชาติมีรสชาติที่ดี คิวปิดก็เลยเหมือนแบบวางมือไว้อย่างเงี้ยค่ะคือทั้งสองคือแบบว่าให้ในเมื่อฉันพาพวกเธอได้มาพบกันแล้วขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพวกเธอทั้งสองคนแล้วว่าพวกเธอจะลงเอยกันยังไง จะไปกันยังไงนี่คือหมดหน้าที่ของฉันแล้วหน้าที่ของฉันมีหน้าที่แค่พาพวกเธอได้มาพบกันที่เหลือก็คือเหมือนแล้วแต่พวกเธอแล้วกัน ว่าจิตใจของทั้งสองคนจะอยู่ด้วยกันได้ไหมจะเดินทางไปด้วยกันได้ไหมจะมีสิ่งใดๆมายุแยงให้ทั้งสองคนแตกหักกันไหมมันเหมือนแบบเป็นความรักแต่เป็นความรักที่ไม่ได้มั่นคงเป็นความรักที่ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆนะคะมีความสุขมันเป็นเหมือน ความลุ่มหลงชั่วคราวที่ได้มาเจอกันความลุ่มหลงที่ผู้หญิงคนนี้เขา ผู้ชายคนนี้ก็ชอบ แต่บางสิ่งก็อยากลอง เหมือนแอปเปิลนะคะ ก็เป็นสิ่งที่อยากลอง เพื่อนๆลองลองไปหาศึกษาอ่านดูก็ได้ค่ะ อย่างตัวเพื่อนๆเองเนี่ยเป็น Magician Magician เป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างแบบว่า เหมือนเป็นคนที่ อารมณ์เหมือนแบบ sensitive เป็นคนอารมณ์แบบอารมณ์ผู้หญิงผู้หญิงอารมณ์แบบ อารมณ์สี่แพร่งอะอารมณ์สี่แพร่งคืออารมณ์แบบว่าหวั่นไหวไปกับทุกสิ่งทุกอย่างอารมณ์เหมือนแบบทั้งขี้ระแวงทั้งหวาดกลัวทั้งอ่าเหมือนแบบ เศร้าหึงหวงความรู้สึกเหมือนแบบเป็นอารมณ์ที่มีทุกอย่างในตัวเองเลยเป็นอารมณ์ทุกอย่างเลยอะค่ะโศกเศร้าเสียใจดีใจหึงหวงอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงทุกอย่างเลย ซึ่งแน่นอนบุคคลคนนี้เขาเป็นคนที่มีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่มีบุคลิกที่ใจเย็นมีมาตรฐานในการพูดคุยเขามีวาทศิลป์ที่ดีเขาเป็น ผู้บริหารที่ดีเป็นหัวหน้าที่ดีเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าวิธีเข้าทางเพื่อนๆน่ะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเพื่อนๆชาวราศีเมถุนน่ะจะแพ้คนคนนี้ ซึ่งคนคนนี้อีกคนที่กำลังจะเดินทางมาหาเพื่อนๆน่ะเป็นวัยรุ่น อายุอาจจะรุ่นเราคราวเดียวกันหรืออาจจะอายุอ่อนกว่าเพื่อนๆได้ซ้ำ คนนี้เหมือนเพื่อนๆมองว่าอาจจะมองถึงความมั่นคงอะว่าคนนี้ถึงแม้จะเป็นหนุ่มหล่อเฟี้ยวมีความมุ่งมั่นในการทำงานเป็นคน friendly แค่ไหนก็ตามน่าค้นหาแค่ไหนก็ตามแต่เหมือนแบบหากเพื่อนๆจะฝากชีวิตแกไว้กับเขาอะเพื่อนๆเหมือนกับมองว่าไม่น่าจะรอดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็เลยเหมือนกับว่ายังไงก็รอคนเนี้ย ไม่สามารถที่จะตัดใจออกจากคนนี้ได้สักทีคือยังไงก็ยืนรอเฝ้ารอมองแต่สิ่งเดิมๆที่ผ่านมาแล้วรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกเฝ้ารอรอให้สถานการณ์ให้ให้วันๆผ่านไป วันพรุ่งนี้ผ่านไปมะรืนผ่านไปเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็มาหาวันหนึ่งเขาจะเลือกเราวันหนึ่งเขาจะมาอยู่กับเราวันหนึ่งเขาจะหันหลังให้ให้กับคนคนนั้น เพราะทุกวันนี้เขาคอย support เพื่อนๆอยู่เขามีทุกอย่างเขาคอยหนุนหลัง แต่เพื่อนๆก็ยังไม่ย่อท้อถึงแม้มีคู่แข่งมีอีกคน ที่เข้ามาเพื่อนๆก็ยังเฝ้ารอเขา เพื่อนๆเป็นอย่างนั้นไหมอ่ะเนี่ยบทสรุปเนี่ยคือเหมือนกับว่าเพื่อนๆเนี่ย มีอารมณ์ที่แบบฉันจะไฟท์ฉันจะไปต่อ ฉันอยากได้คนเนี้ยฉันจะเอาคนเนี้ยฉันจะรอคนเนี้ย ลองอีกสักตั้ง คือเหมือนแบบ เห็นท่าทางของคนที่ขี่ม้าตัวนี้ไหมคะมีดาบจริงๆดาบเป็นตัวแทนของอุปสรรคดาบนะคะเป็นตัวแทนอุปสรรคอย่างที่แอมบอกก็คือว่าเหมือนอย่างเงี้ย คือเพื่อนๆเหมือนแบบ ยังมองคนเดิมอะยังไงก็เอาคนเก่าอะ เนี่ยรอให้ปัญหาคลี่คลายแต่ว่าเพื่อนๆก็คือเหมือนกับว่าไฟที่จะอยู่ตรงนี้รอที่จะอยู่ตรงนี้ เดินหน้าไม่ได้รอคือเดินหน้า ยังไงคนเนี้ยฉันก็ต้อง ฉันคิดว่าเขาต้องกลับมาหาฉันแน่ๆมีความมุทะลุดุดันมีความที่เหมือนฉันไม่มองข้างหลังฉันไปข้างหน้าฉันรู้ว่าบุคคลคนเนี้ยยังไงอ่ะเขาก็ต้องกลับมาหายังไงคนเนี้ยเขาก็ต้องมีความรู้สึกที่ดีๆให้ฉันเชื่อว่าเขาจะต้องมาหาทั้งๆที่จริงแล้วความเป็นจริงแล้วนะคะความหมายของบุคคลคนเนี้ยเขาอ่ะ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องมองหาคนใหม่ด้วยซ้ำจะต้องไม่มองอีกคนด้วยซ้ำแต่เพื่อนๆก็ยังที่จะเฝ้ารอคนนี้เพราะว่าการรอคอยเนี่ยของเพื่อนๆได้เยอะมากเลยการรอคอย การรอคอยเพื่อให้เวลามันผ่านไป มั่นใจในตัวคนนี้มากเลย เนี่ยเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆยอมที่จะไฟ ไฟเพื่อความรักในครั้งนี้ เอาเป็นว่า ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกใครก็ตามในเดือนมีนาคม ขอให้เพื่อนตัดสินใจดีๆนะคะ บางครั้งสิ่งที่มีความสุขที่สุดอาจจะไม่ใช่เงินทอง ทรัพย์สินที่มีค่าใดๆบางครั้งแค่เรามีใครสักคนเข้ามาในชีวิตมาเติมเต็มเราให้ความรัก ให้ความเอื้ออาทรต่อกันและกันบางครั้งสิ่งนั้นมันอาจจะเป็นที่สิ่งที่เพียงพอก็ได้ ผู้ชายคนนี้เขาข้ามน้ำกำลังจะข้ามทะเลมาหาเพื่อนๆแต่เพื่อนๆ ก็ยังที่จะ มุ่งไปที่อื่น ตรงกันข้ามเป็นคนที่มีความคิดตรงกันข้ามคนนี้พร้อมให้ แต่เพื่อนๆพร้อมที่จะไปที่อื่นไม่ไม่เอา คนนี้ คือเหมือนแบบมันขัดกันอยู่นะคะคนนี้พร้อมข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขามาหาแต่คนนี้กลับ ปีนเขา ควบม้าก็คือ จะเอาชนะให้ได้อะคือพูดตรงๆคือมึงต้องเป็นของกูอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆคือเธอต้องเป็นของฉัน ฉันจะไฟเพื่อสิ่งนี้ฉันจะไฟเพื่อเธอเธอต้องเป็นของฉัน เพื่อนๆลองไตร่ตรองดูนะคะแต่เพื่อนๆเป็นคนมีเสน่ห์ ชาวราศีเมถุนเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาในชีวิตมีคน support มีคนให้เลือกมีตัวเลือก แค่เพื่อนๆลองหันกลับมามองสองถ้วยนี้ วางดาบสองคู่นี้ซะ แล้วมองดูว่าเผื่อมีใครสักคนที่เขาพร้อมจะให้ความรักและความรู้สึกที่ดีให้กับเพื่อนๆหรือเปล่า ลองดูนะคะ The Angel Card Reading ขอเป็นกำลังใจให้และดีใจด้วยที่เพื่อนๆยังไงก็ต้องมีใครสักคนในชีวิตไม่โสดอยู่เปล่าเปลี่ยวไปในปีภายในเดือนหน้าแน่นอน ยังไงแล้วขอให้เพื่อนๆโชคดีค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์หรือ Subscribe ติดตามให้กับ The Angel Card Reading ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำสิ่งดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆอีก คราวหน้ามันก็จะมี มันก็จะทำในส่วนของที่เป็น ดูดวงครึ่งปีหลังแล้วก็จะมีอะไรมาเพิ่มเติมให้เรื่อยๆเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อ วันนี้ก็สวัสดีนะคะเจอกัน next clip สวัสดีค่ะ